สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วกับเกม Creature of Sonaria นะฮะ อุ๊ย วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเจ้ากั้ง tier สี่เนาะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด tier สี่ถึง tier ห้านะฮะ เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำแล้วมีความคล่องตัวค่อนข้างสูง แล้วก็กล้ามข้างหน้าของมันเนี่ยเอาไว้ตะกุยเหยื่อที่อยู่บนฟ้าได้ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเจอบ่อยนะฮะ แล้วก็เจอเกือบจะทุกเซิร์ฟเลย คือเวลาเจอเนี่ยก็จะเจอเฉพาะเวลาเราบินเนาะ ไม่ก็เวลาเราแม่งแบบเดินไปกินอยู่ข้างๆน้ำ เราก็จะเจอเจ้าตัวนี้นะฮะ กัด ก็นับว่าเป็นตัวที่แบบค่อนข้างพบได้บ่อยเนาะ แล้วสีในโทนที่เรามาแต่งในวันนี้ก็จะเป็นโทนดำนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงในตอนกลางคืนเนาะ เอาง่ายๆคือมองยากนั่นแหละ ยิ่งมองยากยิ่งทำให้เรายากแบบล่าเหยื่อง่ายขึ้นเนาะ คือคนมันจะมองไม่ออกว่าเราเป็นตัวอะไร ไอตัวนั้นตัวเต็มวัยนะฮะ เราไม่สู้หรอก เห็นแต่แบบนั้นเนี่ยผมเคยเห็นมันสู้กับ Angelic Warden แล้วมันฆ่า Warden ได้ คือแบบ damage มันแรงนะ ถ้าใส่แบบพวกตุ๊กตาดีๆ แบบที่มันเหมาะกับไอตัวนั้นเนี่ย damage สี่ห้าร้อยเลยนะ แบบแรงเอาเรื่องเลยนะ ไอเจ้าตัวไอตั๊กแตน จำชื่อมันไม่ได้นะ ก็ขอเรียกว่าตั๊กแตนแล้วกัน มันมีหลายตั๊กแตนอะ ตั๊กแตนบกที่มันแบบอยู่ในตู้พยาบาลเนาะ มันเป็นรูปบวกตู้พยาบาลจำไม่ได้ ก็ต้องไปอ่านชื่อ มันอยู่แถวหลังๆอะ นี่ นี่กาชานี้นะฮะ ก็จะเป็นเจ้าตั๊กแตนตัวนี้เนาะ ที่มันล่องหนได้แล้วก็บินได้ด้วย แต่ตั๊กแตนอีกประเภทหนึ่งคือตั๊กแตนกึ่งน้ำนะ ถ้าเป็นตั๊กแตนกึ่งน้ำเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนจะอยู่ในตู้วันแรกเลยเนาะ อยู่ในตู้นี้ อ่า นี่ไง โอกาสออกในแต่ละตู้เนี่ย มันโอกาสออกเท่าๆกันนะฮะ คือไม่มีแบบตัวไหนออกยากตัวไหนออกนะฮะ คือแล้วแต่ดวงเลยนะว่าแบบตัวไหนที่มันออกมันก็ออกนะฮะ ตัวไหนไม่ออกก็อด เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อนเราเป็นคนไทยเนาะ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้จะมีคนไทยเต็มเลย บอมบอม <laughs> ไม่ตกใจเลย แล้วก็ทักทายเข้าไปนะ เขาพิมพ์กันว่าอะไร เราโดนพวกกระปอมกับกบรุม ฮะ กบเหรอ มีกบด้วยเหรอ น้องจะเป็นไอ้กบตัวนั้นน่ะ ไหนกบไหนวะ กบในตู้นี่เหรอ นี่ตัวนี้เหรอ เนี่ย G U R A V A เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ หรือว่าจะเป็นไอ้กบมีกล้ามหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตัวนั้นเนี่ย เออ มันก็แบบพอรุมได้อยู่นะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ damage แรงเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนโตร่างสองเลยนะ แล้วเราก็จะไปออกล่ากัน มาจังหวะนี้เราก็เจอเหยื่อแล้วนะครับ คือมัน มันไม่ทำให้เราต้องเสียเวลาขึ้นเลยนะฮะ เราแค่ลงมาเราก็ได้กินแล้วนะครับ อืม ไม่ต้องแบบไอ้นี่ให้ลำบาก เราได้กินแล้วนะครับ ตัดมาร่างวัยรุ่นนี้เราก็ห้าวเลย ได้กินแล้วเป็นแบบเป็นม้าน้ำติดไฟนะ <laughs> อร่อยมากเป็นเหยื่อที่รสชาติค่อนข้างเด็ดนะครับ แต่ติดไฟแรงอยู่นั่นน่ะเหยื่อมีแค่นี้หรือเปล่าเฮ้ย อันนี้เพื่อนตีเรานะ เราให้หิวแล้วก็ว่ายขึ้นให้เขาหิวง่ายๆพุ่งไปเร็วเกินเราส่งกลับไปให้เขาแล้วกัน เหยื่อมาอีกตัวแล้วนะฮะ อืม เหมือนจะเป็น Enchant Warden เฮ้ย หรือว่า No Was Warden วะ ไม่น่าใช่ อ่าอ่าอ่าแต่ที่รู้ๆมันต้องมาเด็กน้ำนะฮ่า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  น้อย ไอ้เหี้ยมันวกกลับมา เอ้ยเอ้ย เออลูกพี่เออ บอมโคตรช้ากลัวเครื่องเหล็กอะ จังหวะนี้เราก็อดเหยื่อไปหนึ่งตัวล่าไม่ทันเอาง่ายๆ จังหวะนี้เราก็แบบ เรา เราต้องไปล่าต่อนะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นร่างสามแล้วก็มารีวิวหลายๆอย่างกันเลยนะครับ ไปกันไปดูกันที่ร่างสาม Let's go ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเฮ้ยเสียงดังเกินไปหรือเปล่าลดแป๊บ ก็ณตอนนี้เราก็ได้โตเป็น วัย โตวัยนั่นวัยโตเต็มวัยแล้วนะไม่ใช่วัยรุ่นนะรอบแรกวัยรุ่นอันนี้วัยโตเต็มวัย ก็อดัลนั่น คือแบบเราก็จะ damage แรงนะ มาดูที่ค่า status ของมันกันบ้างก็จะ ความแข็งแกร่งนะฮะร้อยห้านะฮะน้ำหนักเจ็ด เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบปอนด์นะถ้าแบบโตเป็นร่างสามเพิ่งโตเป็นร่างสาม ว่ายน้ำว่ายน้ำธรรมดานะหกสิบเจ็ด ว่ายน้ำแบบ กดวิ่งนะฮะร้อยร้อยเจ็ดคือกระโดดเลยอ่ะเพิ่มประมาณสามสิบ เลือดสี่สี่พันแปดร้อยนะฮะ damage สามร้อยสี่สิบแรงมากตัวนี้ คือแบบ พอสู้กับ ไอ้วานเพชฌฆาตได้เลยนะ ก็ถ้าใครนึกไม่ออกว่าในเกมนี้วานเพชฌฆาตหน้าตาไงก็จะตัวนี้นะ นี่มันชื่อว่า แมกนาเซทัสนะฮะก็เป็นสัตว์น้ำที่ damage แรงที่สุดไอตัวนี้พอสู้ได้ผมเคยเห็นคนเอาไปสู้กับมันอยู่ อย่างมากสุดผมก็เห็นกัดไปกัดมาแล้วก็ชนะนะแต่ต้องอ้อมหลังหน่อย แต่ถ้าใครเล่นแมกนาแมกนาเซอะไรวะเซเซเฮีย แมกนาเซทัส ใครแบบใครเล่นเก่งๆก็อาจจะไอ้นี่นะก็มันชื่อเอาเอาชื่อง่ายๆ ชื่อง่ายวานเพชฌฆาตเลยเพราะว่ามันเรียกยากนะชื่อมันยาว มีคนเลยหรือไงอ่ะแถวเนี้ย เซิร์ฟเวอร์นี้แบบอุ้ยคนน้อยอ่ะน้อยมาก งั้นเราจะไปเจอกันอีกเซิร์ฟหนึ่งที่คนมันเยอะๆไปกันครับ โอเคณตอนนี้เราก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไป ล่ากันพร้อมกับเจ้าตัวนี้ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเดิมไหม ไปเริ่มกันใหม่นะครับ <laughs> ไป ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยแหละที่ทำให้เรากระตุกนะฮะ มา มาล่ากันนะครับ เราก็ได้มาเซิร์ฟเวอร์ มีคนเล่นประมาณ หกสิบเจ็ด กว่าคน คำถามคือ ทำไมเรารู้สึกว่าคนมันเยอะแล้วเรามันแบบมันอยากมันอยากแบบกินทุกคนวะ ว่าเราเป็นกั้งแหละเออ ที่จริงมันเป็นแบบกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะตัวใหญ่ ไหนมีตัวอะไรบ้าง โอ้ตรงนี้ไม่มีตัวอะไรเลยอะกลับดีกว่า เห็นเขาจะไปชุมนุมกันแถวๆแบบ ตรงทะเลทรายนะไปกองกระจุกกันอยู่จุดหนึ่ง เราก็จะไปไปแบบไปจ้าเอลากลงน้ำกินทีละตัวเลยนะ คือแบบตัวเราค่อนข้างใหญ่นะแล้ว ถ้าเอาไปเทียบกับ tier ห้านี่ก็พอได้อยู่นะ เสียง เสียงเหมือนกับไอ้นกตัวสีฟ้าๆเลยนะไอ้นกเป็ดน้ำอะที่ผมชอบเล่น โอเคเราใกล้ไปถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เรานอนแล้วเราพุ่งไปทีเดียวเลยดีกว่า ก็อันนี้ก็จะเป็นท่านอนนะฮะเราขอรีวิวอะไรตรงนี้จบๆเลยแล้วกันแล้วเราค่อยไปล่าทีเดียว อ่าท่านอนก็จะ เอ้ยอันนี้มันท่านั่งท่านอนนะฮะ โอ้โหไม่สวยเลย ท่านอนมันเป็น แบบตะแคงข้างนะอันนี้คือท่าขู่ก็จะเป็นการแบบยกกล้ามขึ้นมานะฮะ ท่าหมอบ ก็จะเอากล้ามมาปิดด้านหน้าเหมือนเด็กกำลังร้องไห้ คุกโคลนนี่ไม่มีนะเพราะว่าเป็นสัตว์น้ำสัตว์น้ำไม่จำเป็นอยู่แล้ว ว่าผมว่าแค่อยู่ในน้ำแม่งก็แบบตะไคร่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราไปตรงนั้นเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้ตัดภาพมาตอนที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมา ซอยจุกันอุ้ยวอดิน โอ้โหตรงนี้คนมันเยอะมันกระตุกอะ มีกี่ตัววะเนี่ย สามตัวแค่นั้นเองเหรอ โอ้ย โอ้ย ผมโดนกัด ว่าผม teleport หนีก่อนดีกว่า เห็นปูแล้วไม่อยากสู้ด้วย ว้าวกลับมาทำไม ไม่ล่าตรงนี้แล้ว อืม อุ้ยกระจุกกันอยู่จุดเดียวอะ แล้วแบบมีแต่วอร์เดน แบบตัวใหญ่ๆ ใครจะไปเอาลง ก็สำหรับวันนี้ก็เราอาจจะขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วย กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะฮะ แล้วเราจะมาดูกันว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรอีก กับแมป Creature of Sonaria